ลองบอกเหตุผลมาสิว่าทำไมแกถึงพาฉันมาที่นี่ มาดูอะไรหรือไง ใช่ใช่แล้วครับท่าน คือว่าผมน่ะเรียกท่านมาดูสิ่งนี้ครับ มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายสำหรับพวกเรา ไหนไหนไหนดูหน่อยสิ ใครสอนให้พวกมันใช้ปืนแล้วเนี่ย ใช่ไหมล่ะครับท่าน และก็นี่ครับข่าวดี ไหนล่ะ ไงสหาย ให้ตายสิ ที่นี่ยังวุ่นวายเหมือนเดิมเลย อ้อ นี่เราต้องทดลองด็อกเตอร์ การทดลองครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้าง
What?
อ๋อ โทษทีครับพอดีลืมเปลี่ยนภาษานะ แต่หวังว่าคุณคงน่าจะเข้าใจภาษามือที่ผมจะสื่อสารละกัน แต่ก็นะ ผมอยากรู้ว่าการทดลองเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดมันดีแล้วก็ ดู ดูดูงั้นเหรอ อะไรนะ นั่นมันโอ้
My goodness. Excellent.
ได้ได้ผลงั้นเหรอ ว้าวเราต้องรีบรายงานศูนย์ใหญ่แล้ว ว่ามันได้ผล โอ้ในที่สุดเราก็ค้นพบวิธีรักษาแล้วเหรอเนี่ย ให้ตายสิ นี่มัน ฮะ ไอเวนเอ็นเนอะ